เลิกยามก็เป็นเรื่องสำคัญ
ฤกษ์ยามนี่เป็นสิ่งที่มาอันดับหนึ่งเพราะว่าก่อนอะไรก็ตามเนี่ยมันต้อง
อืม
มีเวลาที่ จะเปิดงาน
อืมหื
นะจะคลอด
ม อืม
ครับ
ฟังดูรายละเอียดเยอะมากพวกนี้
เอาเยอะสิครับไม่เยอะจะเป็นวิชาของเรียกวิชาสวรรค์เหรอ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นวิชาที่ทำให้คนนี่เหนือคนขึ้นมาได้
แล้วถ้า คนธรรมดาอย่างผมหรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะเรียนรู้พวกนี้มันจะเกินความเข้าใจไปไหม
มันไม่เกินความเข้าใจแต่ว่ามันต้องอดทนเพราะว่าวิชานี้เนี่ยมันเป็นวิชาลับ
อืม
แล้วก็เป็นวิชาที่วันดีคืนดีถึงจะพูดสักทีไม่ใช่อยากไปวันนี้พรุ่งนี้ก็จะพูดบางทีไปสัก3 เดือน6 เดือน3 ปียังไม่พูดเลย
อืม
ครับ
งั้นคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าจะโชคดีเพราะผมจะมีโอกาสได้ถามอาจารย์ในเรื่องนี้อยู่บ่อย
มันก็ต้องปฏิปต่อให้ถูกซึ่งถ้าไม่มีประสบการณ์
ๆอือฮึ
นะคือเรารู้ได้แต่ว่าเวลาใช้จริงเนี่ยเราไม่รู้เหมือนบอกว่า ไปผ่าตัด เปิดช่องท้องกรีดมีดอย่างนี้ทายาอย่างนี้ตัดควักอะไรเงี้ยว่ากันไปแต่เวลาพอลงมือจริงๆเป็นลมตั้งแต่เริ่มผ่าแล้ว
อืมฮึ อืมฮึ ความยากของวิชาดาวเหินสวรรค์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเรียนรู้วิชาตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะรู้พื้นฐานฮวงจุ้ยก่อน นะฮะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นอีก step หนึ่งที่เขาเรียกอะไรยากขึ้นไป